เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 29 สิงหาคม วันนี้รอบค่ำครับมาเริ่มกันที่เรื่องราวของแอนโทนีซึ่งรอบวันนี้ครับก็มีรายงานที่น่าสนใจของเจ้าตัวเข้ามาพร้อมกันถึง 2 รายงาน ไปกันที่อัปเดตแรกจากทางดาเมตเชตนักข่าวของ Sky Sport ก่อนนะครับที่ระบุมาว่าตอนนี้ทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เรอัลเบติสทีมจากสเปนต่างก็มั่นใจว่าข้อตกลงการย้ายทีมของแอนโทนีใกล้ได้ข้อสรุปเข้ามาทุกทีแล้วโดยเฉพาะทางเรอัลเบติสนะครับที่มั่นใจว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยอมรับเงื่อนไขข้อเสนอขอยืมตัวในซีซั่นนี้พร้อมกับเงื่อนไขบังคับซื้อในซีซั่นหน้าด้วยราคา 30 ล้านปอนด์หรือว่าตกประมาณ 35 ล้านยูโรอย่างไรก็ตามนะครับมันก็มีรายงานจากทาง manu คอลคอนซึ่งก็เป็นนักข่าวจากสื่อท้องถิ่นของเรอัลเบติสเองครับอย่างเดริโอเซบียาที่ได้เผยข้อมูลจากแหล่งข่าวเข้ามาอีกแบบหนึ่งครับซึ่งจากข้อมูลนี้เขาระบุมาว่าการตกลงระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เซบียาน่าจะจบกันที่ราคา 20 ล้านยูโรและทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเรอัลเบติสจะเป็นเจ้าของนักเตะร่วมกันที่ทีมละ 50% หรือนั่นก็คือหากว่ามีการปล่อยนักเตะในอนาคตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะได้ส่วนแบ่งจากการขายที่ 50% ทันทีนั่นเองครับแต่จากข้อมูลดังกล่าวนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่าจากทั้ง2อัปเดตที่เข้ามายังไม่มีนักข่าวระดับ tier 1หรือว่าแม้แต่ฟาบิซโอโรมาโนออกมาเล่นข่าวนะครับโดยเฉพาะเรื่องตัวเลขของการย้ายทีมแต่ที่ชัดเจนคือตอนนี้ดีลการย้ายทีมของแอนโทนีใกล้ได้ข้อสรุปแล้วจริงๆและหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนักเตะจะได้ย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนตลาดปิดตัวอย่างแน่นอนครับ มาต่อกันที่สถานการณ์ของคอบบี้เมนูแดนกลางลูกหม้อของทีมนะครับซึ่งอย่างที่ทุกคนทราบกันว่าเจ้าตัวนั้นได้แสดงเจตจำนงไปแล้วว่าต้องการจะย้ายออกจากทีมแบบยืมตัวเพื่อโอกาสลงเล่นที่มากขึ้นล่าสุดในช่วงเย็นนี้นะครับตามรายงานของฟาบิซโอโรมาโนได้เปิดเผยมาว่า มีสโมสรอย่างน้อยถึง 15 สโมสรด้วยกันครับที่ได้มีการติดต่อผ่านตัวแทนของคอบบี้เมนูเพื่อสอบถามสถานการณ์ของนักเตะว่าเขาจะได้รับอนุญาตให้ออกจากทีมหรือไม่โดยที่ฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานั้นยังคงยืนยันว่าต้องการจะให้ตัวของเมนูอยู่กับทีมต่อเพราะสโมสรมองว่าเขาน่าเป็นหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของทีมในซีซั่นนี้นั่นเองในขณะที่ซามูเอล ลักเฮิร์สนักข่าวจากสื่อท้องถิ่นอย่างแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับก็มีอัปเดตกับเรื่องของคอบบี้เมนูเข้ามาเช่นกันว่าถึงแม้ว่าตัวนักเตะจะได้รับทราบคำตอบจากสโมสรแล้วว่าต้องการจะเก็บเขาไว้กับทีมต่อไปแต่ว่าทางคอบบี้เมนูยังหวังที่จะย้ายออกจากทีมเหมือนเช่นเดิมหรือว่าก่อน deadline วันที่ 1 กันยายนนี้และต่อสถานการณ์นี้ครับหากว่าสโมสรไม่สามารถที่จะรั้งนักเตะให้เล่นกับทีมต่อได้ในซีซั่นนี้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็จะพิจารณาซื้อกองกลางคนใหม่เข้าสู่ทีมอย่างน้อย1คนทันทีเพื่อปิดช่องว่างจุดนี้ครับ ในขณะที่อีกรายงานจากอัลเฟรโด เปดูล่าสายข่าวของสปอร์ตอิตาเลีย และก็ tier หนึ่งฝั่งของนาโปลีนะครับก็ได้แย้มเข้ามาเช่นกันว่า ขณะที่นาโปลีเนี่ยพูดคุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงดีลของราสมุสฮอยลุนพวกเขาก็ได้สอบถามสถานการณ์ของคอบบี้เมนูจากทีมผีแดงของเราด้วยเช่นกันครับ แต่ทว่านั่นก็เป็นเพียงแค่การสอบถามด้วยวาจาเท่านั้น และก็ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าไปมากกว่านี้นั่นเอง มาต่อกันที่อีกรายงานของ Manchester Evening News นะครับกับการเผยข้อมูลจากแหล่งข่าวว่า ในตอนนี้ทั้งรูเบน อาโมริม ทีมสตาฟและก็รวมไปถึงกลุ่มนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หมดความเชื่อมั่นในตัวของ 2 ผู้รักษาประตูอย่างอังเดรโอนาน่าและก็อันไตบาเยนเดียได้สมบูรณ์แบบแล้ว หลังจากที่ทั้งคู่นะกลายเป็นจุดอ่อนให้ทีมคู่แข่งทะลวงประตูกันง่ายๆ มีข้อผิดพลาดกันทุกเกมที่ได้รับโอกาสลงเล่น ซึ่งในตอนนี้ครับรูเบน อาโมริมกำลังเร่งผลักดันให้สโมสรรีบดึงผู้รักษาประตูคนใหม่เข้าสู่ทีมให้เขาโดยด่วน ซึ่งชื่อของเซนลาเมนส์นายด่านจากเรยาอันเวิร์บกำลังเป็นที่พูดถึง และก็มีโอกาสได้ย้ายเข้าร่วมทีมมากที่สุดในตอนนี้ครับโดยที่ความคืบหน้ากับดีลของเซนลาเมนส์นะครับทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวก็ยังยืนยันเข้ามาเพิ่มเติมสักช่วง 3 ทุ่มที่ผ่านมาด้วยครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอทางการเข้าไปแล้วด้วยจำนวนเงิน 20 ล้านยูโร หลังจากที่มีการพูดคุยกับเรืออันเวิร์บไปแล้ว และถึงแม้ว่านี่ยังไม่ใช่ราคาที่ฝั่งนั้นต้องการก็ตามครับ แต่ว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะก็เชื่อว่านี่เป็นข้อเสนอที่ดีที่สุดแล้วสำหรับดีลของเซนลาเมนส์ มาต่อกันที่ความเห็นของอลันเชียเรอร์ตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษและก็ของนิวคาสเซิลนะครับ ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้ให้ความเห็นว่า ดูยังไงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดนี้ของรูเบนอาโมริมก็ยังเป็นทีมที่ไร้อนาคต และก็ต้องมีการเสริมทัพอีกหลายตำแหน่งเลยครับ เพื่อที่จะขยับช่องว่างเข้าใกล้ทีมหัวตาราง หรือว่าแม้แต่จุดที่สโมสรเคยอยู่มาก่อน และตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของรูเบนอาโมริมแล้วที่ต้องแสดงผลงานออกมา หลังจากที่เขาได้รับเวลาไปแบบเต็มที่แล้วในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมาโดยต่อเรื่องนี้ครับอลันเชียเรอร์ได้ให้ความเห็นว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุ่มเทอย่างหนักเพื่อดึงตัวรูเบนอาโมริมเข้ามาคุมทีมแบบทันทีโดยไม่รอจนจบซีซั่นพวกเขาก็ต้องให้การสนับสนุนเขาแบบเต็มที่อยู่แล้ว และพวกเขาก็ทำไปแล้วด้วย ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับรูเบนอาโมริมแล้วเช่นกันที่จะพาทีมกลับไปอยู่ในจุดที่น่านับถืออีกครั้งได้หรือไม่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช้เงินจำนวนมหาศาลไปแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ก็ยังจำเป็นต้องเสริมทัพอีกหลายคน ไม่ว่าจะสามารถดึงนักเตะที่ต้องการเข้ามาในตลาดรอบนี้ได้หรือไม่ หรืออาจว่าต้องรอในตลาดรอบหน้าก็ต้องติดตามกันต่อไป แต่ผมคิดว่าการที่พวกเขาจะคิดการใหญ่น่ะยังคงเป็นเรื่องที่ยากมากนะ คุณดูซิว่า 4-5 ทีมอันดับบนสุดใช้เงินกันแค่ไหน จากนั้นก็จะมีทีมที่ตามมาอีกล่ะ ซึ่งอาจจะรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าไปด้วยอีกหนึ่งทีมแต่ถึงอย่างนั้นผมก็ยังคิดว่าพวกเขาก็ยังคงเจอกับความยากลำบากในการไล่ให้ทันกับ top five ในซีซั่นนี้ พวกเขายังห่างไกลจากจุดที่เคยอยู่ หรือว่าจุดที่พวกเขาอยากจะไปให้ถึงก็ตาม มาต่อกันที่ความเห็นของอีกหนึ่งกองหน้าตำนานทีมชาติอังกฤษอย่างไมเคิลโอเว่นนะครับที่เจ้าตัวนั้นได้ออกมาพูดถึงการเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดรอบซัมเมอร์นี้ที่สามารถคว้า3แนวรุกคุณภาพเข้าสู่ทีมซึ่งเรื่องนี้ครับเขาก็มองว่าแมนยูไนเต็ดทำได้อย่างถูกต้องเพราะว่านี่เป็นปัญหาใหญ่ของทีมในปีก่อนส่วนเรื่องการแก้ไขจุดอื่นนั้นก็อยู่ในความสำคัญแต่ถ้าว่าสำหรับเขาแล้วครับการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจัดแนวรุกพร้อมหน้าพร้อมตากันถึง3คนคือสิ่งที่ถูกใจเขามากๆโดยต่อเรื่องนี้ครับไมเคิลโอเว่นได้ให้ความเห็นว่า มีรายงานมากมายเป็นข่าวเชื่อมโยงถึงผู้รักษาประตู1หรือว่า2คนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดังนั้นใครจะรู้ว่าตำแหน่งนั้นยังเป็นจุดที่พวกเขาต้องการเสริมอยู่หรือเปล่าแต่มันก็ชัดเจนว่าแฟนบอลหลายคนต่อต้านอังเดรโอนาน่าและผมก็รู้มาว่าเขาก็พลาดหลายครั้งแต่ผมก็ไม่ได้ต่อต้านเขาเหมือนคนอื่นแต่อย่าเข้าใจผมผิดนะเขาไม่ใช่ปีเตอร์ชไมเคิลซึ่งผมทราบเรื่องนั้นดีที่ผมจะบอกคือในตำแหน่งนี้ไม่ใช่ตำแหน่งที่ผมต้องการจะเสริมความแข็งแกร่งมากนักเมื่อมองจากภาพรวมของทีมผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วที่พวกเขาให้ความสำคัญกับการเสริมผู้เล่นในแนวรุกมาก่อนเพราะว่าพวกเขาทำประตูได้ยากเย็นเหลือเกินเมื่อปีก่อนและการขึ้นเกมรุกแต่ละครั้งก็ดูไร้ประโยชน์มากๆด้วยพวกเขาจึงดึงผู้เล่นในแนวรุกเข้ามาพร้อมกันถึง3คนดังนั้นนี่จึงเป็นจุดสำคัญสำหรับผมเช่นกันและผมก็ยินดีที่เห็นพวกเขาทำสิ่งนั้นและหากว่าในตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดไปไกลถึงการคว้าแชมป์ลีกพวกเขาเนี่ยก็ต้องเริ่มถามตัวเองว่าพวกเขาต้องการผู้รักษาประตูคนใหม่ด้วยหรือไม่หรือว่าพวกเขาต้องการตำแหน่งอื่นด้วยอีกหรือเปล่าแต่อย่างที่บอกไปว่าถ้าจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตั้งแต่จุดแรกตำแหน่งแนวรุกพวกเขาเนี่ยทำได้ยอดเยี่ยมมากด้วยการดึงนักเตะดีๆเข้ามาแต่แน่นอนว่าในตำแหน่งอื่นก็อาจจำเป็นต้องเปลี่ยนหรือว่าในสักวันก็ต้องเปลี่ยนแต่ในแง่ของการจัดลำดับความสำคัญผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วล่ะ มาปิดท้ายกันที่เรื่องราวของ2อดีตกุนซือทัพปีศาจแดงอย่างโชเซ่มูรินโญ่และก็โอเล่กุนนาโซชานะครับซึ่งเมื่อวานนี้หลายคนก็น่าจะทราบดีแล้วว่าตัวของโอเล่กุนนาโซชาน่ะโดนทางเบซิกตัสทีมดังของตุรกีปลดออกจากตำแหน่งกุนซือหลังพาทีมตกรอบคัดเลือกศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกและล่าสุดวันนี้ครับก็ถึงตาของโชเซ่มูรินโญ่เก้าอี้กระเด็นบ้างหลังจากที่เขาเนี่ยพาทีมเฟเนบาเช่อีกหนึ่งทีมดังของตุรกีร่วงตกรอบคัดเลือกรายการแชมเปี้ยนส์ลีกและทางเฟเนบาเช่นะครับก็ไม่ทนละปลดจ่ามูพ้นจากตำแหน่งทันทีโดยที่หลังจากนี้ครับก็ต้องมาตามลุ้นดูว่าทั้งสองรายจะได้งานใหม่ที่ไหนหรือว่าบางทีใครสักคนอาจจะได้กลับมาสานต่อภารกิจในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งก็เป็นได้นะครับ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 29 สิงหาคมหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ